ก็นี่นะครับ ทุกคน นี่ ทุกคนอ่าน นะทุกคนอ่านนี่ตรงนี้เลย 1.4 มาแล้ว นะครับก็จะมีคลิปใหม่ที่มันกว่าเดิมนะครับ นี่นะครับทุกคนดูให้ดีนะครับ ดู ทุกคนดูไว้ คลิปก่อนผม พิมพ์ผิดแต่นี้ผมไม่พิมพ์ผิดแล้ว มัน 1.4 นะครับทุก ก็ขออภัยทุกคนด้วยนะครับ ที่พูดผิดนะครับ ข้อมูลเกม 1.31.8 นะครับ แต่ครั้งนี้มัน 1.4 แล้ว นะครับ ก็ ขอตัวลาไปก่อนก็ นะครับ